สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบ skill ใหม่นะครับ ที่มี 2 skill นะครับ ก็คือผมขอเรียกว่า skill ดาบผ่ากาแล็กซี่นะครับ หรือผ่าดาวนั่นเอง แล้วก็ skill ที่ buff เหมือน Berserk นะครับ ก็คือเหมือนเพิ่ม damage เราเฮ้ย damage เพิ่มไหมเนาะเพิ่มความเร็วครับ เพิ่มตีดูดเลือด แล้วก็ให้ดูดเลือดเราด้วย แล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับ จะเพิ่ม 15 วินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ แล้วพอดี ผมได้ปล่อยตัวไปช่วงเช้านะครับ แล้วก็มาเจอน้องเขา มาเก็บด้วยนะครับ น้องเขาก็มาขอความช่วยเหลือครับ ให้ช่วยลงหอครับ มันก็เป็นจังหวะที่พอดีที่ผมจะทดสอบ skill ด้วยเลย แล้วก็ประดับหอด้วยครับ บวกกับประดับหอดูดเลือดด้วย ว่า จะ ลุยไปถึงด่านเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นจังหวะที่เจอกันพอดีนะครับ ก็เลยได้ช่วยน้องเขาครับ เนื่องจากว่า น้อง RIPGB นะครับ เขายัง ใช้ดาบตัวเก่าอยู่นะครับ เป็นดาบที่ต้องผ่านด่าน 50ครับ ยังไม่ได้ด่าน ยังไม่ได้ดาบที่ ดาบตัวใหม่ครับ ที่ต้องผ่านด่าน 70 ก่อนที่จะปลดล็อกได้ครับ ก็เป็นจังหวะพอดีครับ ได้ช่วยน้องเขา นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะรีไปเลยนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตนะครับ หรือแพ็คก่อนนั่นแหละครับแพ็คหลัง คือผมจะลุยคนเดียวสมมติผมลุยคนเดียวใช่ไหมครับก็จะประกอบด้วยดาบหอ3ดาวนะครับ แล้วก็ประดับดูดเลือดผมก็จะจบแค่ด่าน72 70ถึง74ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้แล้วแต่แมปครับ ก็จะตายตรงนั้นแหละครับ แล้วคราวนี้ พออัปเดตใหม่เนี่ยผมก็ได้ใช้ดาบหอ3ดาวครับที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็มีประดับ ดูดเลือดของหอครับ แล้วที่เพิ่มมา ที่ลุยที่ใช้ลุยตอนนี้นะครับนี่ลุยครั้งแรกนะครับลงครั้งแรกเลยก็มี skill ใหม่ที่อัพครับ อัพไปประมาณเลเวลที่26นะครับ แล้วก็อัพไม่ได้อีกครับเนื่องจากว่า เพชรไม่พอครับใช้เพชรเยอะมากรอบต่อไป ใช้เพชรประมาณ 1,000 ล้านเพชรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ skill ที่2ไอ้ skill เขาเรียกชื่อ skill ว่าไอ้ผ่าดาบกาแล็กซี่ <laughs> ผ่าดาบดาวเนี่ย ผมยังอัพแรกๆอยู่นะครับเพราะว่าผมจะเน้นตอนนี้น้องเขาได้เด้งไปแล้วนะครับเนื่องจากหลุดไปแล้ว เสียดายแทนเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะผ่านถึง9เอ้ยถึง80นะครับถึง79เลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าสำเร็จแล้วครับผ่านมา70มาต่อครับ ก็อีก skill หนึ่งก็เป็น skill ผ่าดาวครับเขาเรียกว่า skill ผ่าดาวผ่ากาแล็กซี่แหละ ก็จะอัพประมาณแค่เลเวลเริ่มต้นนะครับไม่เกินเลเวล6มั้งผมกดไปถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็จะใช้2 skill นี้แหละครับ skill ที่ชูโรงเลยที่ผมเนี่ยครับ ที่ชูโรงเลยที่แบบทำให้ผมผ่านถึง80ก็คือ skill นี้ครับ skill buff เหมือน Berserk นี่เองครับ ช่วยได้เยอะนะครับถือว่า ทำให้ผู้เล่นที่แบบ ไม่มีฮีโร่ Shaman นะครับหรือ ดาบเทพทู เซตของดาบเทพทูมงกุฎอะไรประมาณนี้ครับ สามารถลุ้นผ่านได้ไกลๆครับนี่ เพียงแค่มีดาบ3ดาว แล้วก็ ประดับดูดเลือดของหอแล้วก็ skill ใหม่2 skill นี้ครับ skill หลังครับทีเด็ดเลยอัพให้เต็มเลยนะครับ ฟาร์มเก็บเพชรไปนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นที่จะ จบที่78ถึง85ได้ครับถ้าลงคนเดียวครับ นี่นะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ผมว่าผ่านได้ชัวร์ครับ นี่ขนาดผมยังถึง80เลยแต่ที่ตายเนี่ยก็คือแบบ map มันน้อยครับไม่ใช่ map น้อยพื้นที่มันเละพื้นที่มันแคบครับมันหลบลาวาไม่พ้น แล้วก็ต้องหลบวง skill บอสเลยคือแบบอยู่ระยะใกล้ในตัวแตกเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับทำให้แบบพอแบบอัปเดต skill ใหม่มากขึ้นทำให้ผู้เล่นที่แบบ ไม่ได้เติมหนักมากหรือไม่เติมเลยก็มีโอกาสลุ้นที่จะจบด่านสูงๆได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ skill ผ่าดาบ เอ้ย ผ่าดาวกาแล็กซี่นะครับ work ครับ work ช่วยได้เยอะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ